เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่สวนสวยในกรุงเอเธนส์โบราณ ในหัวข้อเรื่อง ปรัชญาสุขนิยม สวนแห่งความสงบและการค้นหาความสุขที่ปราศจากความกลัว เพื่อทำความเข้าใจในปรัชญาของเอพิคิวรัส ผู้ซึ่งสอนว่า ความสุขสูงสุดของชีวิตคือความสุข แต่เป็นความสุขในรูปแบบที่แตกต่างไปจากที่เราคุ้นเคย ปรัชญาสุขนิยม หรือ Epicureanism มักจะถูกเข้าใจผิดว่า เป็นปรัชญาที่สอนให้เรา มัวเมาอยู่กับการแสวงหาความสุขทางประสาทสัมผัสอย่างสุดเหวี่ยง แต่ในความเป็นจริงแล้วคำสอนของเอพิคิวรัส ผู้ก่อตั้งสำนักปรัชญาที่เรียกว่า สวน กลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ท่านสอนว่า ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุดมิใช่ความตื่นเต้นเร้าใจจากการเสพสุข หากแต่คือสภาวะแห่งความสงบ ที่ปราศจากความเจ็บปวดทางกาย และปราศจากความวุ่นวายใจ ประการแรก ปลายทางคืออะไร ปลายทางสูงสุดของนักปรัชญาสุขานิยม คือการบรรลุถึงสภาวะแห่งอทาราเซีย อันหมายถึงความสงบแห่งจิตใจ และอโพเนีย อันหมายถึงความปราศจากความเจ็บปวดทางกาย สภาวะทั้งสองนี้รวมกันคือความสุขที่แท้จริง 1. ความสุขคือความสงบ เอพิคิวรัสสอนว่า ความสุขสูงสุดไม่ใช่การเพิ่มความรู้สึกดีๆเข้ามา หากแต่คือการขจัดความรู้สึกที่ไม่ดีออกไป เมื่อเราไม่หิว ไม่กระหาย ไม่หนาว และไม่มีความกลัวหรือความกังวลใดๆมารบกวนจิตใจ สภาวะที่เหลืออยู่นั้น คือสภาวะแห่งความสงบ และนั่นคือความสุขที่ประเสริฐที่สุดแล้ว การแสวงหาความสุขที่เกินพอดี เช่น การกินอาหารหรูหรา หรือการเสพกามคุณอย่างไม่สิ้นสุด ในท้ายที่สุดแล้ว กลับจะนำมาซึ่งความเจ็บปวด และความวุ่นวายใจที่มากกว่าเดิม อุปมา หากชีวิตเปรียบเสมือนการพักผ่อนริมทะเลสาบ นักปรัชญาที่แสวงหาความสุขสุดเหวี่ยง ก็เปรียบเสมือนผู้ที่พยายามจะขับเรือเร็ว โต้คลื่นลมอย่างน่าตื่นเต้น แม้จะสนุกสนานเร้าใจ แต่ก็ต้องสิ้นเปลืองพลังงานและเสี่ยงต่ออันตราย ส่วนนักปรัชญาสุขนิยมแบบเอพิคิวรัส คือผู้ที่เลือกจะพักผ่อนอยู่ในบ้านพักที่สงบริมทะเลสาบ พวกเขามีอาหารที่เรียบง่าย มีน้ำสะอาดให้ดื่ม และมีเพื่อนที่รู้ใจอยู่เคียงข้าง ความสุขของพวกเขามิได้มาจากการโต้คลื่น หากแต่มาจากการนั่งมองผืนน้ำอันราบเรียบ ปราศจากคลื่นลมรบกวน จากภายในบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย สภาวะแห่งความสงบนิ่งนั่นเอง คือความสุขสูงสุด ประการที่สอง ยานพาหนะคืออะไร ยานหลักคือโอสถสี่ขนาน เพื่อจะบรรลุถึงความสงบสุขนั้น เอพิคิวรัสได้มอบยาสำหรับรักษาโรคแห่งความวุ่นวายใจไว้สี่ขนาน เรียกว่าจตุโอสถ หรือ เททราฟาร์มาคอส 1. อย่าได้กลัวพระเจ้า เพราะเทพเจ้านั้นสมบูรณ์ในตนเอง และไม่ได้สนใจที่จะมายุ่งเกี่ยวหรือลงโทษมนุษย์ 2. อย่าได้กังวลถึงความตาย เพราะเมื่อเรายังอยู่ ความตายก็ยังไม่มาถึง และเมื่อความตายมาถึง เราก็ไม่อยู่เสียแล้ว มันจึงเป็นสิ่งที่เราจะไม่มีวันได้ประสบพบเจอ 3. สิ่งที่ดีนั้นหาได้ง่าย ความสุขที่แท้จริงมาจากสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิต เช่นอาหาร ที่พักและมิตรภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยาก 4. สิ่งที่เลวร้ายนั้นทนได้ง่าย ความเจ็บปวดที่รุนแรงมักจะจบลงอย่างรวดเร็ว ส่วนความเจ็บปวดที่เรื้อรัง ก็มักจะไม่รุนแรงจนเกินกว่าที่เราจะทนได้ การปลีกวิเวกและมิตรภาพ เอพิคิวรัสสอนให้ใช้ชีวิตอย่างเร้นลับ คือการหลีกเลี่ยงความวุ่นวายทางการเมืองและสังคม แล้วหันมาให้ความสำคัญกับมิตรภาพ ซึ่งท่านถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า และนำมาซึ่งความสุขและความปลอดภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ประการที่ 3 เมื่อเทียบเคียงกับพุทธวิถี จุดร่วม ทั้งสองเส้นทางต่างก็มองว่าความวุ่นวายใจอันเกิดจากความปรารถนาและความกลัวคือปัญหาหลัก ทั้งคู่สอนให้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสันโดษ และเห็นคุณค่าของการปลีกวิเวก ทั้งคู่ชี้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ต้องค้นพบจากภายในมิใช่จากภายนอก จุดต่างที่ชี้ขาด เรื่องเป้าหมายสูงสุด แม้จะดูคล้ายกัน แต่เป้าหมายของเอพิคิวรัสคือการบรรลุถึงสภาวะแห่งความสุขสงบที่ยั่งยืนที่สุด ภายในชีวิตนี้ เป็นการแสวงหาสภาวะที่เป็นบวก อันปราศจากความทุกข์ ส่วนเป้าหมายของพุทธศาสนาคือพระนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่อยู่เหนือทั้งความสุขและความทุกข์ เพราะแม้แต่ความสุขสงบก็ยังคงเป็นสภาวะที่ถูกปรุงแต่ง ไม่เที่ยง และยังไม่ใช่อิสรภาพที่แท้จริง เป็นการเดินทางเพื่อก้าวข้ามขั้วของสุขและทุกข์โดยสิ้นเชิง เรื่องความตาย เอพิคิวรัสสอนให้ไม่ต้องสนใจความตาย เพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับเรา แต่พุทธศาสนาสอนให้เจริญมรณานุสติ คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ มิใช่เพื่อให้เกิดความกลัว หากแต่เพื่อให้เกิดความไม่ประมาท และเร่งทำความเพียร เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดก่อนที่ความตายจะมาถึง บัดนี้เราได้สำรวจปรัชญาที่ชี้ทางสู่ความสุขสงบที่เรียบง่ายแล้ว การเดินทางของเราในหมวดปรัชญาทางโลก ก็ได้ดำเนินมาถึงทางแยกสุดท้าย ที่ซึ่งมนุษย์ได้หันกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานที่สุด เกี่ยวกับความสามารถในการรู้ของตนเอง ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะเดินทางสู่ดินแดนแห่งความไม่แน่นอน เพื่อสำรวจอยัญญนิยม และอเทวนิยม เราจะไปค้นหาว่า อะไรคือความแตกต่างระหว่างการไม่รู้กับการไม่เชื่อ และเมื่อมนุษย์ได้ข้อสรุปว่า พระเจ้าไม่มีอยู่จริงแล้ว พวกเขาจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร